เดือดแล้วมั้ง เดือดแล้วมั้ง วันยังอ่ะกินข้าวหน่อยไหม ช่วงนี้ตุนอาหารไม่ได้เลย โควิดระบาด คุณแม่บอกไม่ให้ออกนอกบ้าน อะไรนะ วันนี้แก้ยังปู่คืออะไรวะ คืออะไรครับ กินเยอะๆโตไวๆนะครับคุณธีรภาพ ช่วงนี้โควิดก็ต้องรักษาสุขภาพกันนิดนึงเนอะ นะ แกงอยู่อ่าสนใจอ่ะ ชิมก่อน อืมผ่าน อืม เอาข้าว ช่วงนี้อ่อน ไม่ได้เติม กินข้าวยังครับข้าวเช้า ข้าวกินหน่อยแหม เนี่ยมันต้องควงด้วยนะ ข้าวหน่อย หิวข้าวแล้ว นะเสร็จแล้ว ก็ทอด หมูยอ รู้ไหมทำไมหมูถึงยอรู้ไหม อยากรู้ว่า ว่าทำไมหมูถึงยอ อยากรู้ว่าเด้ฮะทำไมหมูถึงยอ ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับ ติดงาน เป็นพ่อบ้านทำข้าวไม่เป็นตายเลยนะมัวแต่มันจะนั่งรอภรรยาทำตายเลย เนี่ยคนสมัยก่อนเห็นป่ะเก่งทุกเรื่อง นะ ปู่ย่าตาทวดเราเห็นไหมเก่งมากทุกเรื่องกับพงกับข้าวได้หมด ทำน้ำปรุงทำน้ำพริกโอ้ การกินการอยู่ใครจะสู้พ่อ การแจวการถ่อพ่อไม่สู้ใคร มัวแต่ดูพวกแกเพลินเนี่ยไม่เดี๋ยวไม่ มัวแต่ดูพวกแกเพลินจะไหม้ไหมเนี่ย ทำอะไรลูกออกไปไกลๆเดี๋ยวเราจะทานน้ำมัน ออกมา นั่ง นั่งนอน อะไรอะลูก ดีดนะลูก